สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับ Extreme Mode เดี๋ยวครับกิจกรรมขับประจำวันครับผมที่หนึ่งแจก สอง เอ็ม ครับ <laughs> เรามาหาถ่ายตังหัวขับกดใบคูณเดี๋ยว <laughs> ช่วงนี้ต้องเก็บเวลครับตังหมดไม่มีตัง ไปครับ มา จังหวะนี้กดปั้นเป็นสูตรเป็นสูตรสูตรติดครับสูตรติด
มาพิมพ์บอกให้หน่อยเดี๋ยวบอกว่าแจกแจกรอบละสองที่หนึ่งนะ
อ้าวแจกรอบสองสวยเลยพี่ เย้ย เบรกเฉยดีนะไม่ชน เฮ้ยอันนี้เราอยู่อันนี้เราเป็นผู้นำอยู่ครับเราอยู่ที่หนึ่งครับ เราต้องใช้สมาธิขั้นสูงสุดครับผมเออ อืมเอาเหรอ อีปั่นโดนอีกแล้วเออชิบหายแล้ว สวยแล้ว เอ้ย สิบสี่ยังได้อยู่ครับสิบสี่ยังได้อยู่โอ้ เอออือขึ้นได้ว่ะตามสูตรเราต้องขึ้นได้ครับตามสูตรต้องขึ้นได้ สิบแปดแต่เราเราต้องหลีกเลี่ยงการปะทะครับผมหลีกเลี่ยงการปะทะนิดนึงครับ ที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ผมจะเอาที่หนึ่งตาแรกก็พอละ <laughs> จะได้ไหม หลีกเลี่ยงการปะทะครับหลีกเลี่ยงการปะทะ ไอ้พวกผู้นำให้มันนำไหมครับเดี๋ยวเราลอยขึ้นครับค่อยๆปั่นขึ้นทีละตัวทีละตัวครับ อุ้ย วิลากวิเกือบชนโอ้ถ้าเมื่อกี้ชนนี่จบครับจบเลย
โอ้โห
อืมอืม อืม
ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยที่โล
ปั้นเออโดนปิวไปสิเพื่อนเอ้ยมันรอดอยู่เหรอ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ต้องที่หนึ่งดิ
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ โค้งหน้าแล้วซ้ายครับ
เพิ่มเพิ่มให้อีกสองเอ็ม ที่หนึ่งรอบ ที่เอ่อต่อรอบที่หนึ่งโชว์หน่อยหลายรอบแล้ว ไม่ได้แจกแล้วที
อ้าวเพิ่ม สอง เอ็ม เหรอครับอัดฉีด สอง เอ็ม อย่างนี้ได้ดี
เออพี่เทเพิ่มให้นะ
อืม เปลือง เอส พี จะจัด เฮ้ยถ้าเราเป็นผู้นำนี่เราต้องใช้ เอส พี อย่างประหยัดครับถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยใช้อย่างประหยัดเลย อย่าใช้โดยที่ไม่จำเป็นครับอย่าใช้โดยที่ไม่จำเป็น แล้วเดี๋ยวใครมันจะแซงเราเลยเรากันครับมาแล้วมาแล้วกดอื้อพอดีไม่ให้แซงเราเพื่อน เออ เหมือนเดิมครับใช้ เอส พี อย่างประหยัดใช้ ใช้อย่างประหยัด มาแล้วมาแล้ว มาแล้วกดอื้อ กันได้สองกันได้สอง อันนี้ที่หนึ่งเป็นของผมแล้วครับ พี่ที่หนึ่งแตก
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เรียบร้อยที่หนึ่งแตก
เฮ้ยแตกไปหนึ่ง <laughs> เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยต้องแบ่งแล้วล่ะ ต้องแบ่งแล้วล่ะ
มาสามสองหนึ่ง ไป ที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งก็รวยเลยครับ อืมได้ได้เยอะยิ่งกว่ากล่องโจรอีก เออกิจกรรมประจำวันครับผมจัดกันทุกวันครับ Extreme รอบละ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ก็ว่ากันไปครับ เย้ยโอ้โหชิบหายแล้วมาอย่างนี้ลางไม่ดีฮะ อย่าปั่นอย่างนี้ เออ ที่สิบสี่ สิบห้า เฮ้ยรอบนี้จะยับไหมเนี่ย ยับไหมเนี่ยรอบเนี้ย ปั่นไว้วีปั่นไม่เห็นปิวเลยเฮ้ยปิวอยู่ มันเอามันต้องมากับดวงนะครับจะเล่น Extreme ไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยต้องมากับดวงเออปั่นโดนไปทีเอ้ย อะไรวะน่ะ ปั่น อุ้ยผมปั่นไม่โดนเลยอะอย่างนี้ผมผมว่าผมแม่งหมดดวงแล้วว่ะ ดวง ดวงหมดแล้วอะเออชนอีกโอ้โหเรียบร้อยโดนไหมเนี่ยเออโดนไปที ถ้าโดนปั่นนี่เข้าข้างทางนี่จบเหมือนกันนะครับ เออ อย่าปั่นกูนะอย่าปั่นนะ ขอเกาะหน่อยเอ้ยสวยไปดิเอ้ยกลับมาเฉย กลับมาได้เฉยเฮ้ยผมขึ้นที่หนึ่งว่ะ เอาว่ะมีลุ้นนะมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นอย่าพลาดเองอย่าพลาดเอง ไอ้ไอ้ตรงนี้อันตรายนะไอ้ไอ้สิ่งกีดขวางเนี่ย ชนมาทีนี้ ความเร็วลดหวบเลยนะครับ เฮ้ยชิบหายแล้ว เอส พี หมดเดี๋ยวเราต้องกะปั่นให้โดนยาเอ้ยอืมจบ ปั่นไม่โดนอีกจบแล้วผมโดนละ มีแววมีลางไม่ดีแล้วเออนั่นไง ลางไม่ดีแล้วครับเออ เอ้ยโอ้โห เอาไปเลย อืมกระโดดข้ามโดนกันอีก คนมันจะซวยอ่ะได้อยู่สองตัว คนมันจะซวย โอ้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับผมหมดสิทธิ์แล้วรอบเนี้ย เอ้ย รอบหน้ารอบหน้ามาครับ รอบใหม่มาแล้ว รอบที่รอบที่สามรอบที่สาม อุ้ยหินลอยไงวะน่ะปั่นตามสูตรตามสูตรตัวหายปุ๊บต้องปั่นเลยเฮ้ย เอายังปั่นยังยังปั่นไม่โดนว่าแล้วเชียว นะครับใช้สมาธิขั้นสูงสุดครับอุ้ยโดนอะไรวะน่ะผมติดอะไรวะเมื่อกี้ อย่านะ ไอ้พวกลาก โค้งนี้ ไป ปั่นเออโอ้โหแม่งสองตัวเฉย เมื่อกี้ปั่นลมแต่โดนเฉยเนี่ยฮะมันมันงงมันมั่วๆอย่างเงี้ย Extreme เนี่ย มันต้องมากับดวงนะครับ มากับดวงปั่นเออโดนไปหนึ่ง เฮ้ย ที่สามว่ะมีแววว่ะมีแววว่ะเราอยู่ผู้นำว่ะ มีแววทุกคนมีแวว เดี๋ยวผมต้องกะจังหวะปั่นแบบแม่นๆครับแม่นๆปั่นเออโดนไปสองอุ้ยเกือบโดน อุ้ยยังเหลืออีกไกลยังเหลือเหลืออีกโค้งนึงอ่ะ เหลืออีกโค้งโค้งใหญ่เลยไม่อยากนำนานๆเลยอ่ะมันจะโดนปั่นล่วงเอา โหข้างหลังชลมุนมากครับเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะน่ะ ข้างหลังเราเรากะแม่นๆครับข้างหลัง ปั่นไม่โดนคือจบปั่นนั่นไงปั่นไม่โดนคือจบ เวลาปั่นนี่มันเหมือนมันเสียความเร็วด้วยนะนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวนะที่แปดอยู่ที่แปดอยู่ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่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  หลีกเลี่ยง <laughs> หนีก่อนผมไม่อยากไปใกล้มันนะผมไม่เอ้ยฟุตบาทปั่นเออ ผมไม่อยากไปใกล้มันอ่ะผมสู้สู้ไม่ไหวดวงไม่มีเลยปั่นไม่โดนใครสักคน เย้ย เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณ กะดีๆครับกะดีๆกะดีๆมาดิ เย้ย ได้สิบเหรอปั่นไม่โดน ไปครับที่สามยังได้อยู่ ปั่น เอ้ยมันไม่ปิว โหเวียงอีกอ๋อจบแล้วที่สี่ได้อยู่โอ้กล่องกลางเฮ้ยได้มากล่องหนึ่งก็ดีนะเอ้ยไม่ใช่ได้มา สี่เอ็ม ก็ดี ได้ตังกดใบคูณแล้ว <laughs> กล่องโจรกล่องละห้าแสนเนี่ยมาเล่นกิจกรรมขับกับผมเนี่ยรอบละ สี่เอ็ม เนี่ย <laughs> จ่ายกันทุกวันนะครับจ่ายกันทุกวัน
โหแล้วใครมาบอกที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ย
เฮ้ยพี่เทพผมที่หนึ่งรอบแรกไปแล้ว
ถึงว่า
จริงดิ โอ <laughs> เคครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับรับเงินครับรับเงินครับ <laughs> เอ้ยลงไอติมอยู่ดีก็มีเงินใช้เว้ยโอเคครับไว้เจอกันครับ